ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีบั๊กตัวใหม่มี trick ตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามานำเสนออีกแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำตามนะครับเนาะก็สามารถทำตามกันได้นะครับเนาะเพราะว่าแต่ละอันที่พี่เอามาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น trick ต่างๆ หรือว่าบั๊กต่างๆนะครับที่แบบว่าพี่ทำนะครับเนาะก็คือแบบว่ามาจากนะครับเนาะก็คือต่างประเทศเขาทำมาอีกทีนึงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปจากต่างประเทศนะครับเนาะที่แบบว่าเขาทำกันนะครับและไม่โดนแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับพี่ก็เลยแบบว่านำความรู้นะครับเนาะจากต่างประเทศนะครับเนาะก็คือเป็นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะมาใส่เซิร์ฟเรานะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือทำได้แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการทดสอบมาแล้วนะครับเนาะว่าน่าจะไม่โดนบั๊กแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เกรียนจนเกินไปนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้โกงเกินไปด้วยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สองของฟรีนะครับถ้าอยากได้สองของฟรีนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆจากพี่นั่นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับต้องเล่นหรือว่าต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนเรามาดูไฮไลท์บั๊กกันวันนี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับไฮไลท์บั๊กวันนี้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับไฮไลท์บั๊กวันนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตัวแรกนะครับเนาะก็ให้เรากดมากับเพื่อนนะครับเนาะแล้วก็กดพักหน้าจอนะครับตอนมันกำลังนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็กดเข้ามาคืนนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับทุกคนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าวิ่งทะลุไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทำจุดไหนก็ได้นะครับเนาะอยากทำจุดไหนก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กที่สองนะครับสำหรับบั๊กที่สองนะครับเนาะหรือว่าจุดที่สองนะครับก็ให้เราขับรถมานะครับเนาะรถเฟอร์รารี่ก็ได้นะครับเราก็ปา airdrop ไปนะครับเนาะกดปิดเน็ตนะครับทุกคนเราก็กดเปิดเน็ตนะครับเนาะและให้เรานะครับเนาะขับรถไปประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาก็เป็นบั๊กที่สามนะครับก็เป็นโหมดตัวนี้เลยนะครับเนาะเป็นโหมดใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากดพักหน้าจอนะครับเนาะแล้วก็กดเข้ามาในเกมนะครับเนาะปิดเน็ตนะครับแล้วก็เข้ามาในเกมนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะติดบั๊กประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะล่วงลงมาในแมปประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะสามารถทำได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือให้ขับรถมานะครับเนาะแล้วก็ให้กระโดดประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดออกรถได้เลยนะครับเนาะเราก็จะตกมาอยู่ด้านล่างเลยนะครับเนาะแบบไม่เสียเลือดนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นวิธีลงจากสะพานนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าลงจากสะพานได้แบบชิวๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของโหมดช่างห้องนะครับเนาะให้เลือกโหมดนี้มานะครับแล้วก็ให้ซื้อสองอันนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่นะครับเนาะมันจะเดินนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตัวละครของเรานะครับมันจะเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังสามารถทำแบบนี้ได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะทำแบบนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่านี่นะครับเนาะใส่รองเท้าแล้วก็แปลงเป็นพุ่มไม้นะครับเนาะแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่า แบบว่าโหดกว่าโปรเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราเก็บเหรียญได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้ามันขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มากระโดดแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเลือดของเรานะครับมันก็จะลงนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะทดแทนกันเร็วมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าขึ้นไปหลังคาโรงงานนะครับเนาะด้วยวิธีนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้อีกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดเท่เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะเมื่อเราเจอศัตรูอยู่ในนี้นะครับเนาะสิ่งที่เราทำได้นะครับเนาะไม่ต้องขึ้นชาร์จศัตรูนะครับเนาะเพียงแค่เราปาระเบิดไปตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้มันก็จะเข้าไปในกระท่อมเล็กๆนี้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กที่แปดนะครับเนาะหรือว่าทิกที่แปดนะครับก็คือให้เรานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าปลดท่าทางออกนะครับเนาะจนหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะใส่ท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดปิดเน็ตไปได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราเปิดเน็ตปิดเน็ตตามที่แบบว่าที่ในคลิปบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะเป็นท่าทางตัวเดียวนะครับเนาะเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากดตรงไหนนะครับเนาะก็เป็นท่าทางแบบเดิมนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็ปล่อยโดรนไปหนึ่งลำนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะใส่รองเท้ามานะครับกดปิดเน็ตไปได้เลยนะครับทุกคนและให้เรานะครับเนาะบินขึ้นมานะครับอยู่ตรงโดรนตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เปิดเน็ตกลับมานะครับแล้วเราก็จะอยู่บนโดรนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะศัตรูชอบมาดักจุดนี้นะครับเนาะเป็นประจำเลยนะครับเราจะมีวิธีแก้นะครับเนาะโคตรจะง่ายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เรานะครับเนาะตั้ง ice wall ปิดก่อนนะครับเนาะแล้วก็ให้เรามาเข้าตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็เข้ามาหาศัตรูได้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ส่วน ice wall ก็ตั้งจากด้านล่างนะครับ ทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าต่อมานะครับสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะกดพักหน้าจอนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีเอฟเฟกต์กระโดดนะครับเนาะก็คือขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะสามารถเอาไปทำคลิปได้นะครับ ทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของจุดนี้ด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ เรียกได้ว่าจุดนี้นะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือไต่ตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสามารถไต่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะขับรถไต่ตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กที่สิบหรือว่า top สิบนะครับเนาะ trick ต่างๆนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของ trick ต่างๆ หรือว่าบั๊กต่างๆนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ trick ตัวใหม่บั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามีในเกมของเรานะครับ ทุกคนก็ถือว่าสามารถไปทำตามกันได้นะครับ ไม่โดนแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปเกรียนใครนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับสามารถใช้ไปเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับ ทุกคนก็คือถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย